สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผมโทนทองสุขแก่นนะครับ ประธานมูลนิธิสยามนนทบุรีนะครับ ก็วันนี้จะแนะนำให้นะครับ เวลาท่านที่นะครับเข้ามา ที่มูลนิธิสยามนนทบุรีเนี่ยก็สามารถเข้ามาขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในมูลนิธินี้ได้นะครับ และนะครับต้องบอกก่อนว่าเรา มีจุดต่างๆนะครับ ก็คือเข้ามาถึงเนี่ยท่านก็ไหว้พระนะครับ ไหว้พระก่อนนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จุดธูปให้นะครับ จุดธูปให้ตรงนี้ นะครับสามารถกดกิ่งได้ด้านนี้นะกดกิ่งเรียกเจ้าหน้าที่ก็จะมาตรงนี้ นะครับ กดกิ่งปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาบางทีเจ้าหน้าที่เขาไม่อยู่ตรงนี้นะครับ แต่เขาจะมีกล้องวงจรปิดดูอยู่นะครับ เข้ามาเนี่ย สิ่งที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ เราก็จะต้องเข้ามาไหว้พระ มีเติมน้ำมันตะเกียงนะครับมีไหว้พระแล้วก็องค์ประธานของเราเนี่ยก็จะเป็นองค์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณหรือองค์ปู่อินทร์ที่เรานับถือนะครับแล้วก็จะมีพระวิษณุกรรม พระพรหม ปู่กายแก้ว พระฤาษีหมอชีวกนะครับ แล้วก็องค์แปะลงสีนะครับ โอเคครับ ก็ตรงนี้เรา ไหว้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเดินชมด้านในได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ จะแนะนำให้ว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ องค์ประธานนะครับ องค์ประธานของมูลนิธิเลยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นองค์นี้นะครับ องค์ปู่อินทร์นะครับ องค์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณซึ่งเป็นมหาเทพที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นที่นับถือของชาวฮินดูอยู่แล้ว องค์นี้ก็เป็นพระวิษณุกรรมนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเทพผู้สรรสร้างทุกอย่างเนี่ยตามความเชื่อว่านะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยถูกสร้างโดยพระอินทร์นะครับให้เขาว่ากันนะ พระอินทร์แล้วก็ สร้างโดยพระวิษณุกรรมประสิทธิ์นี่เขาบอกกันแล้วนะครับเพราะไหว้วิษณุได้นะครับ ตรงนี้ก็ไหว้พระเป็นหิ้งพระนะครับ ก็มีพระพุทธรูปหลวงพ่อทองนะครับ หลวงพ่อทอง พระพุทธรูปสมัยอยุธยานะครับ อยู่ด้านบนแล้วก็มีพระมันเดเลพระ ต่างๆมากมายนะครับ อยู่บนนี้นะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น พระพรหมนะครับ พระพรหมสหบดีพรหมเทวานะครับ เป็นผู้ประทานเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับ ความมั่งมีเป็นผู้สร้างเป็นมหาเทพผู้สร้าง เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พระพรหมนะครับท้าวมหาพรหมสหบดีพรหมความสำเร็จต่างๆ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นหิ้งเทพทั้งหมด ก็มีพระพรหมพระอินทร์นะครับ องค์พ่อจตุคามมีพระฤาษีมีเจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็หลายๆอย่างนะครับแล้วนี้ก็ฝั่งนี้จะเป็นพระฤาษีนะครับ เกี่ยวกับ พระฤาษีนี่ครับมีรูปเหมือน หุ่นขี้ผึ้งนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เหมือนมากนะครับทำเหมือนมาก มีหลวงปู่ไต่ฮ่องกงเพราะที่นี่เป็นมูลนิธินะครับ หลวงปู่ไต่หงกง มีพิฆเนศพิฆเนศองค์นี้เนี่ยอายุเป็น100 ปีนะครับ องค์นี้เป็นพิฆเนศที่มาจากทางพม่านะครับเป็นไม้แกะทั้งองค์นะแล้วเขามาลงสีใหม่ลงสีลงทองใหม่เนี่ยอายุเป็น100 ปีเจ้าแม่กวนอิมไม้แกะนะครับเป็นไม้แกะอันนี้มาจากจีน นะครับแล้วก็อันนี้เป็นไม้แกะ พระนารายณ์นะครับพระนารายณ์อวตาร นี่ก็เป็น ไม้แกะองค์เสด็จพ่อร.5นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดไม้แกะนะครับเนี่ยหลวงปู่ทวดไม้แกะองค์นี้คนจะมานิยมมากเลย ผมมารูปท้องมาปิดทองนะครับที่ องค์พ่อขุนช้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องโชคนะครับเรื่องมั่งมีนะครับองค์นี้หมอชีวกแล้วก็เป็นพระฤาษีปรเยโกฏนะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้รูปเหมือนไม้แกะนะครับอันนี้ไม้แกะนะเป็นไม้แกะนะครับชิ้นเดียว นะครับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นไม้แกะแล้วก็ลงนะครับปิดทองได้นะครับมีทองปิดได้แล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญไม้แกะเหมือนกันอันนี้เป็นหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นสุดยอดของสายกรรมฐานนะครับก็ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดแล้วก็เป็นรูปพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ อันนี้ ท่านที่เข้ามาและอยากร่วมทำบุญกับเรานะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอันนี้ สมมุติว่าใครอยากจะบริจาคนะครับรถพยาบาลนะครับการบริจาครถพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ สุขภาพนะครับความมั่งมีความสำเร็จต่างๆนะครับเป็นบุญคือการบริจาครถ1คันรถพยาบาล1คันเนี่ยเขาจะรถพยาบาล1คันของเราเนี่ยก็จะไปช่วยเหลือคนเยอะแยะมากมายนะครับจะวิ่งไปช่วยเหลือคนตลอดแม้แต่คุณหลับคุณนอนนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อันนี้ก็บริจาคสามารถบริจาคธูปเทียนนะครับธูปน้ำมันตะเกียงเนี่ยซื้อมาบริจาคได้นะครับอุปกรณ์ยาเนี่ยพวกนี้ เราใช้ทุกวันอยู่แล้วเพราะเราช่วยพวกคนเจ็บอะนะอย่างแอลกอฮอล์เนี่ยต้องใช้ถุงมืออย่างเงี้ยถุงมือต้องใช้ นะครับแมสเราก็ต้องใช้นะเพราะเราใช้ทิ้งอยู่แล้วใช้ทุกวันอยู่แล้วเทปผ้าก๊อซน้ำเกลือพวกนี้เราใช้เยอะนะครับ น้ำมันนะครับ นี่ก็คือภาพการทำงานอันนี้ผ้าดิบก็รับนะรับบริจาคผ้าดิบจะมาบริจาคเป็นเงินก็ได้ผืนละ100นะครับผืนละ100นะพับละ100ไม่ผืนละ100พับละ100หรือว่าจะเอาซื้อผ้ามาบริจาคเราก็รับนะครับเรารับทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันนี้คือภาพการทำงานเวลามาก็สามารถมาดูได้ว่าเราทำงานอะไรไว้บ้างนะครับแต่นี่แค่บางส่วนนะมันไม่ได้จริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้และที่หลักๆเลยเรามีการทำโครงการบ้านหลังสุดท้ายกับทางวัดราชประคองธรรมซึ่งเป็น สถานที่ที่เราอยู่เนี่ยเราต้องบอกว่าเราอยู่ที่วัดราชประคองธรรมนะเรามีการทำโครงการนะครับโครงการบ้านหลังสุดท้ายบ้านหลังสุดท้ายคืออะไรบ้านหลังสุดท้ายคือการบริจาคโลงให้กับผู้ยากไร้ที่ต้องบอกว่าเขา แหมคนเราในยุคนี้นะไม่มีตังค์ตายไม่ได้นะเพราะอะไรเคลื่อนย้ายศพไม่ได้ฉีดยาก็มีค่าฉีดยาเคลื่อนย้ายก็มีค่าเคลื่อนย้ายนะครับ โลงนะครับก็ต้องไปซื้อนะครับแต่ถ้า ศพใดหรือว่าศพผู้ยากไร้ที่ใดที่ยากไร้จริงๆเราให้ตั้งแต่ขนส่งฟรี ฉีดยาทุกอย่างคือเราจะรวมอยู่นี้สวดด้วยและโทษทีนะครับที่นี่มีสถานที่มีเมรุของวัดราชประคองธรรมเผาด้วยสวดศพให้ฟรีด้วยนะครับเป็นเจ้าภาพให้ด้วยถ้ายากไร้จริงๆมาบอกเรานะครับเรารับเข้าโครงการก็ ดูแลให้ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโซนอื่นนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็สามารถไปดูได้หลายๆโซนนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำนะครับอยู่ที่นี่นะครับเจ้าหน้าที่เดินตามมาก็ได้ครับเดินตามมานะครับเดินตามมานะครับ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเรื่องของขนย้ายศพเดินทางขนย้ายศพนู่นนี่นั่นเราก็ทำนะครับแล้วก็ มีเรื่องอันนี้รถพยาบาลอันนี้มันก็เก่าพอสมควรแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเรายังมีรถใหม่อยู่คันหนึ่งนะครับอยู่ด้านนู้น นะครับ ที่เพิ่งได้มาจากการสร้างพระนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถที่เราใช้อยู่ประจำอันนี้ก็เป็นรถที่ขนศพส่งศพเนี่ยคันที่3เนี่ยจะวิ่งไว้วิ่งศพอย่างเดียวส่วนมากจะวิ่งศพอย่างเดียวนะครับก็มีผู้สนับสนุนต่างๆนะครับ ที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับที่เมื่อกี้ผมบอกไปเมนเนี่ยด้านนี้ที่เราทำโครงการบ้านหลังสุดท้ายกับวัด อันนี้เมนนะครับที่เกิดว่าถ้าเรารับเข้าโครงการปั๊บเนี่ยเราก็เป็นเจ้าภาพให้ด้วยนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับเนี่ยรถเราก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูโซนที่เราเวลามีภัยพิบัติมีภัยพิบัติเนี่ยเราก็จะมีเรือ พวกรถลำเลียงต่างๆข้าวของเครื่องใช้ เวลาที่มีภัยพิบัติเนี่ยมันเกิดภัยปุ๊บเนี่ย นะครับเรือพวกนี้เราก็จะนำออกไปใช้ น้ำท่วมต่างๆน้ำท่วมใหญ่แม้ล่าสุดที่เราไปมากับน้ำท่วมอุบลราชธานีน้ำท่วมภาคใต้น้ำท่วมภาคอีสานน้ำท่วมภาคเหนือนะเราไปมาหมดนะครับเราไปแม้กระทั่งเขื่อนเซเปียนแตกที่ลาวนะเราไปมาดูภาพการทำงานเราได้แล้วก็จะมีเรือนี่ก็เป็นรถลำเลียงนะครับ เป็นรถลำเลียงนะครับรถเข้าพื้นที่ธุรกันดารที่มันเข้าไม่ได้นะครับมีรถดับเพลิงนะครับ รถดับเพลิงด้านโน้นนะครับรถดับเพลิงนะครับแล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่มูลที่สยามนนทบุรีได้ทำงานมาอยู่ในพื้นที่มา16 ปีนะครับทำงานในพื้นที่เนี้ยมา16 ปีทำตั้งแต่ในพื้นที่จังหวัดนนท์นะครับแล้วก็ใกล้เคียงและเรารวมถึงนะครับภัยพิบัติต่างๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศนี้และประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเราทำกันมาแบบนี้นะครับ16 ปียาวนานนะครับและเราก็จะดำเนินต่อไปดำเนินการทำงานแบบนี้ต่อไปนะครับก็ถ้าใครเข้ามาขอแค่ท่านมีน้ำจิตน้ำใจนะอยากจะทำบุญก็มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้นะครับเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับในการช่วยเหลือบริจาคอะไรต่างๆนะครับที่นี่ก็ต้องบอกเลยเรายินดีต้อนรับนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมของเพจมูลที่สยามนนทบุรีวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ